จังหวัดสุโขทัยดำเนินโครงการ To be Number One มาอย่างต่อเนื่อง โดยเน้นป้องกันเยาวชนที่ต้นเหตุ ภายใต้วิสัยทัศน์ วัยรุ่นและเยาวชนสุโขทัย มีภูมิคุ้มกันทางจิตใจ ด้วยการเป็นหนึ่ง โดยไม่พึ่งยาเสพติด เพื่อมุ่งให้จังหวัดสุโขทัยปลอดภัยจากยาเสพติด โดยมีการขับเคลื่อนงานผ่าน 4 นวัตกรรม 4D To be Number One D1 District รูปแบบการสร้างและพัฒนาอำเภอให้เป็นอำเภอ To be Number One ตามนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยได้กำหนดให้โครงการ To be Number One เป็นนโยบายหลักของจังหวัดและอำเภอ ประกอบกับปัญหายาเสพติดที่เพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นการสร้างเครือข่าย To be Number One จึงเป็นนโยบายและกลไกสำคัญในการดำเนินงานแก้ไขปัญหายาเสพติดของทุกพื้นที่ในจังหวัดสุโขทัย เริ่มต้นโดยกระบวนการ SWOT Analysis ซึ่งเป็นการวิเคราะห์สภาพของแต่ละอำเภอ เน้นการดึงอัตลักษณ์และทรัพยากรของพื้นที่เป็นหลัก ผ่านแนวคิดสุโขทัยโมเดล S Style การดึงความเป็นลักษณะเฉพาะของพื้นที่ ซึ่งมีอัตลักษณ์เป็นของตนเอง U Understand ความเข้าใจในตัวบุคคล แต่ละช่วงวัยมีความหลากหลาย ผสมผสานจนเกิดเป็นชมรม To be Number One ในแต่ละระดับ K Knowledge ทุกระดับทุกชมรมต้องมีความรู้ความเข้าใจ ในการดำเนินงานตามโครงการ To be Number One H Happiness การดำเนินงานโครงการที่เต็มไปด้วยความสุข และรอยยิ้มด้วยหัวใจ To be Number One O Owner ทุกคนมีความเป็นเจ้าของ ความเป็นตัวตนไม่ว่าใครเข้ามาอยู่ในจังหวัดสุโขทัยคือ To be Number One T Teamwork ทีมที่ดีคือความสำเร็จของการดำเนินโครงการ H Heart by Heart มีการทำงานด้วยใจ ล้อมรั้วด้วยรัก ล้อมยาเสพติดด้วยหัวใจ A Attitude ผู้นำทุกระดับมีทัศนคติเชิงบวก ให้การสนับสนุนและเห็นความสำคัญในการดำเนินโครงการ To be Number One และ I Integrate มีการบูรณาการทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ และภาคเอกชน เพื่อสนับสนุนการดำเนินโครงการ To be Number One ทุกระดับ ในปี 2564 จังหวัดสุโขทัยมีอำเภอ To be Number One จำนวน 1 อำเภอ ที่ผ่านการคัดเลือกระดับภาค สู่การนำเสนอผลการดำเนินงานระดับประเทศ ทั้งนี้จากการถอดบทเรียนความสำเร็จ เพื่อให้เกิดการพัฒนาเป็นอำเภอ To be Number One ต้นแบบ สู่การต่อยอดให้กับอำเภอเป็นอำเภอ To be Number One ครบทั้ง 9 อำเภอ พบว่ามีปัจจัยแห่งความสำเร็จคือ Five Success Cycle ประกอบด้วย Policy Facilitator Supporter Regulate และ Empowerment D2 Data ตะกร้าเปื้อนฝุ่น เป็นการจำแนกกลุ่มเป้าหมายที่เกี่ยวข้องกับปัญหายาเสพติดในชุมชนตามสีผ้า โดยมีกระบวนการการจำแนกกลุ่มเป้าหมายดังนี้ สีขาว กลุ่มปกติ สีเทา กลุ่มเสี่ยง สีแดง กลุ่มเสพ และสีดำ กลุ่มผู้ค้า ผลลัพธ์ของนวัตกรรมในปี 2562 ถึง 2564 กลุ่มปกติมีแนวโน้มที่ลดลง และจากการใช้นวัตกรรมนี้ทำให้เราค้นหากลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ และกลุ่มค้าได้เพิ่มมากขึ้น ทั้งนี้มีการจำแนกกลุ่มเป้าหมายแล้ว ได้มีกลวิธีในการดำเนินงานแต่ละสีผ้า D3 แดม ฝายชะลอน้ำ เป็นรูปแบบการบำบัดดูแลช่วยเหลือผู้ป่วยยาเสพติดโดยชุมชนมีส่วนร่วม เพื่อลดระดับความรุนแรงของปัญหายาเสพติดตั้งแต่แรกเริ่มอย่างเป็นระบบ เพื่อลดความรุนแรงของปัญหาเปรียบเหมือนชั้นต่างๆของฝาย เป็นระดับ คือระดับจังหวัด อำเภอ ตำบล และหมู่บ้าน ผลลัพธ์ของนวัตกรรม หมู่บ้านที่มีการดำเนินงานฝายชะลอน้ำ ปี 2562 ดำเนินการจำนวน 1 หมู่บ้าน ปี 2563 ดำเนินการจำนวน 9 หมู่บ้าน และปี 2564 ดำเนินการจำนวน 18 หมู่บ้าน ซึ่งเราพบว่าอัตราการคงอยู่ในระบบบำบัดรักษาครบตามเกณฑ์ และอัตราการขาดการบำบัดรักษาดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง D4 Dynamic หลักสูตรชุดติดตามระดับหมู่บ้าน ชตม. เป็นการดำเนินกิจกรรมติดตามผู้ป่วยยาเสพติดที่ผ่านกระบวนการการบำบัดโดยชุมชนมีส่วนร่วม เป้าหมายจำนวน 132 ราย รูปแบบการติดตาม 3 ระยะ ระยะวัดใจ ระยะลองใจ ระยะวางใจ ติดตามจำนวน 15 ครั้งต่อปี ผลลัพธ์ของนวัตกรรมในปี 2564 พบว่าผู้ป่วยยาเสพติดที่ผ่านการบำบัดโดยชุมชนมีส่วนร่วมได้รับการติดตามโดยชตม.จำนวน100% อัตราการคงอยู่ในระบบติดตามผู้ป่วยยาเสพติดที่ได้รับการติดตามโดยชตม.ครบ 1 ปี 74.24% อัตราการหยุดเสพของผู้ป่วยยาเสพติดที่ได้รับการติดตามโดยชตม.ครบ 1 ปี 37.75% จังหวัดสุโขทัยมุ่งพัฒนานวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้วัยรุ่นและเยาวชนสุโขทัยมีภูมิคุ้มกันทางจิตใจด้วยการเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด มุ่งสู่จังหวัดสุโขทัยปลอดจากยาเสพติด